คนที่จะเที่ยวเนี่ยก็คือนิยมมองหารถบ้านกันบ้านเรามันยังไม่มีคนทำช่วงนั้นว่างก็เลยลองทำกันดูไหม
นี่คือภายในของ Sure Camper นะครับ
เหมือนโรงแรมครับ <laughs> คิดว่าปีหนึ่งก็คันสองคันปรากฏว่ามีคนสั่งเดือนแรก30คัน
เหมือนโรงแรมเลย สวัสดีครับ อยู่กับ Autoinfo Online นะครับ ผมมองฟองนะครับ วันนี้จะพามาดู นี่ครับ Motorhome นะครับ รถบ้านนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเบื่อนอนโรงแรม ฉันอยากไปเที่ยวแบบอิสระ ถ้าเกิดคุณมีรถกระบะที่บ้านแล้วคุณอยากทำเป็น Motorhome มันง่ายนิดเดียวนะครับ จุดแข็งของแบรนด์นี้ก็คือมันถอดได้ วันนี้จะพาคุยกับพี่ต้อมว่า อันเนี้ยมันเป็นมายังไงและทำได้ยังไง มันสะดวกจริงไหมแล้วราคาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจอพี่ต้อมกันครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่คือพี่ต้อมนะครับเป็นเจ้าของ
อ๋อครับ
Sure Camper ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงว่า อันเนี้ยเป็น Motorhome นะมันเป็น ที่นอนที่อยู่วางบนรถกระบะได้ ไม่ต้องจดดัดแปลงด้วยนะครับ แล้วก็ สะดวกง่ายวางได้เลย ใครมีกระบะที่บ้านวางได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ต้อมพาไปดูหน่อยว่า
ได้ครับยินดีครับผม
มันเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเอาวางอันนี้วางบนตู้ให้ดู
เราจะเอาตัวนี้วางบนรถกระบะให้ดูครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันบอกเลยว่าไม่ได้ยากเลยครับไม่ได้ยากเลยซึ่งลูกค้าเราที่
ไม่ได้ยาก
ซื้อไปใช้เนี่ยทีแรกก็มีความกังวลอยู่แต่ว่าเราสาธิตให้ดูแล้วก็เราสอนเลยก่อนออกตู้ไปเนี่ยก็สอนถอดเข้าถอดออกครั้งสองครั้งเนี่ยสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะออกไปเที่ยวตลอดปีขนาดนั้นซึ่งเราก็อยากจะเอารถกระบะคันนี้ไปใช้งานอย่างอื่นได้ด้วย ครับก็เราก็จะใส่มันเฉพาะเวลาเราจะออกไปเที่ยวแค่นั้นเอง
นี่ไงสะดวกง่ายมาก
ครับผม ใช่ครับได้ครับ
แล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อมใส่ให้ดู
ได้ครับยินดี
ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณไม่เกิน10นาที
ไม่เกิน 10 นาทีเสร็จ
ครับไม่เกิน 10 นาที
เดี๋ยวให้พี่ต้อมทำให้ดูครับไปดูกันครับ
ได้ครับผม โอเคครับ วิธีการติดตั้งกับรถนะครับเมื่อตู้วางเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวยึดตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อ
สี่มุม
ใช่ครับเพื่อตึงตัวตู้เนี่ยให้มัน อยู่กับตัวรถกระบะใช่ครับ
นี่อย่างนี้นี่ตู้วางแล้วเพราะขาลอยแล้ว
ใช่ตัวนี้ขาลอยแล้วก็แสดงว่าตู้เนี่ยมันวางกับรถแล้วต่อไปเราก็ติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับ
ก็คือวิธีการก็คือนี่ใส่
ครับ เกี่ยวตัวนี้เข้าไปกับเกี่ยวตัวนี้
ช่องนี้
ใช่ครับเกี่ยวตัวนี้เข้าไปแล้วก็ปรับระยะให้
ใส่ช่องนี้แล้วก็เกี่ยวนี้ หมุนไปมันเกี่ยวได้
ใช่ครับให้มันเกี่ยวได้พอดี
เสียบเข้าไป
ตัวนี้เกี่ยวได้พอดีเสร็จแล้วเราก็ตึงนะครับ
ปั๊บล็อก โอ้โห
นะครับ แรงตึงก็เยอะพอสมควรนะครับ
อันนี้ก็ใส่สลักต่อ
ใช่ครับแล้วก็ ใส่สลักล็อก แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ1ตัว
แค่นี้อยู่ อันนี้จบ
นะครับ
ข้างหลังทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
จบ 1ตัว ใช่ครับทำทั้งหมด เหมือนกันทั้ง4ตัวครับ
นี่เห็นไหม ผมไม่เคยทำนะครับผมไม่เคยมีรถบ้าน ไม่เคยมี
<laughs>
motorhome เนี่ยผมก็ทำได้หมุนไปใส่ให้พอดีนะครับ อีกนิดนึง
เดี๋ยวง้างตัวนี้ขึ้นก่อนนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ง้างก่อนง้างก่อน
ง้างตัวนี้ใช่ ครับโอเคครับ
เฮ้ยอันนี้พอดีเลยเฮ้ย เหมือนคิดมาแล้วฟุก
<laughs>
<laughs> นี่ฟุกอ่ะอย่างนี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะ หายได้แล้วปึ๊บ โห โคตรง่ายอันนี้คือเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือเราต้องต่อพ่วงไฟท้าย
อ๋อนี่คือ
เพราะว่าตู้เรามันบั
ตู้บังไฟท้ายไปแล้วใช่ไหม
งไฟท้ายใช่ครับเราก็ต้อง ต่อพ่วงไฟท้ายโดยมีสายสัญญาณไฟท้าย
นี่ต่อไฟท้าย แสดงว่านี้ต้องทำเพิ่ม
ตัวนี้ต้องทำเพิ่มเหมือนกับถ้ารถใครที่มีเป็นแบบเทรลเลอร์
มีชุดพ่วงท้ายอยู่แล้ว
ใช่ชุดพ่วงท้ายหรือเป็นชุดลากเรืออะไรเงี้ยก
ซึ่งอัน็นี้พี่ต้อมก็ทำได้
ใช่ครับอันนี้คือเราทำที่นี่เลยครับแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบรองรับน้ำหนัก ก็คือตอนนี้
หน้าเชิดอยู่
หน้ามันเชิดอยู่ครับอันนี้คันนี้พิเศษก็คือเราใส่ถุงลม รับน้ำหนัก
อ๋อโอเค
เข้าไปช่วย ใช่ครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือ การทำให้รถมันได้ทรงเดิมเมื่อรับน้ำหนักก็คือ1ละเป็นแหนบแต่ว่าพอเป็นแหนบแล้วเนี่ยเวลาเราไม่ได้รับน้ำหนัก
มันก็ดีด
มันจะกระด้างรถมันจะกระด้าง
มันก็เป็นม้าดีดเลย
ใช่ครับเราก็เลยใช้วิธีการใช้แหนบเดิมแต่เวลาเรารับน้ำหนักเนี่ย
เพิ่มถุงลมเข้าไป
ใช้ถุงลมช่วยยก
อันนี้คือพี่ต้อมทำที่นี่ด้วย
ใช่ทำที่นี่เลย
แล้วอย่างคันนี้ใส่ไหม
คันนี้ใส่
แสดงว่าคือไม่ใส่เนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่าหน้ามันจะเชิด
ใช่ครับ ใช่ทรงรถมันจะเป็นเหมือนกับทรงรถเหมือนบรรทุก หน้ามันจะแหงนหน่อยครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือ
เป็น
ลมยางก็ควรที่จะ
ต้องเพิ่มอีก
เติมเพิ่มนิดหน่อย
เพราะว่าของเดิมมันนุ่ม
ใช่ใช่ใช่ครับ
บรรทุกไว้
ใช่ใช่ครับ
นี่คือเรียบร้อย
เรียบร้อยพร้อมออกเที่ยวเลยนะครับ
พร้อมออกเที่ยวได้เลยแล้วอย่างนี้ต้องจดทะเบียนไหมครับ
หนึ่งแล้วก็ แบบนี้จะถ้าเป็นแบบ
ต้องแจ้งดัดแปลงไหม
บรรทุกก็คือ จะไม่ต้องจดทะเบียนเพราะว่าอย่างที่กรมการขนส่งทางบกก็กำหนดไว้ว่ารถที่บรรทุกก็คือต้องความสูงไม่เกิน3เมตร ครับ
อันนี้พอดี
ใช่ครับท้ายต้องยื่นไม่เกิน 2.5 เมตรแล้วก็ด้านหน้าก็ยื่นไม่เกินหม้อน้ำรถก็คืออยู่อย่างนั้นหรือว่า
แต่ที่เรายังเหลือนะครับข้างหน้ายังเหลือ
ยังเหลือครับยังเหลือหรือว่าส่วนที่ยื่นไปด้านท้ายก็คือต้องมี ธงแดงเป็นสัญลักษณ์หรือมีไฟสัญญาณบอกอันนี้ก็เป็นแบบตามกฎหมาย
อันนี้เรา ทำตามกฎหมายทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พอมันเป็นยึดอย่างนี้
แล้วก็ ใช่ครับก็ไม่ถือว่า
เท่ากับ
เป็นการยึดติด ถาวรเขาเรียกว่าเป็นการยึดแบบชั่วคราว
เราไปดูข้างในดีกว่าว่ามันใหญ่มันกว้างขนาดไหนอันนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับไป
ก็ผิดเอง ครับ ได้ครับ ได้ครับโอเคครับตามผมมาเลยครับ
นี่คือภายในของ Sure Camper นะครับเป็นรถ
อ่า ครับ
เขาเรียกอะไรเป็น motorhome ไหมหรือว่าเป็น
เป็น truck camper
truck camper
ครับเป็น Motorhome แบบถอดได้
motorhome แบบถอดได้นี่คือแบบนี้แล้วเห็นว่าถอดได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแคบข้างในกว้างมากอันนี้เห็นพี่ต้อมบอกว่า6
<laughs> เรียกงี้ดีกว่า ใช่ครับ ครับ ครับผม
ฟุต
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น king size เลยก็คือ ด้านลึกเนี่ยจะลึกอยู่186กว้าง184เซน
ผมนอนได้
ครับ น
อันนี้กว้างมากอันนี้กว้างแล้วข้างบนก็มีซันรูฟใช่ไหมพี่
อนได้ครับโดยเฉลี่ย ใช่ครับด้านบนเราก็จะเปิดตรงนี้ได้
มี
เปิดแบบดูดาวได้ครับ
นี่มีดูดาวมีที่เก็บของ
ดูดาวได้กลางคืน ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็น
มีทีวี
ช่องเก็บของนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง
หน้าต่างข้างๆก็เปิดหน้าต่างได้เลย
เวลาอากาศดีๆก็เปิดหน้าต่างอย่างนี้ได้เลยครับแล้วก็มี
โอ้โห
มุ้งลวดมีม่านอย่างนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ
นี่ผมไปดูฝั่งนี้
ครับ
นี่มีมุ้งลวดนี่มุ้งลวดนี่พี่ต้อมเขาบอกว่ามีมุ้งลวดคือถ้าเกิดว่า
ครับ
ไม่อยากเปิดแอร์ก็เปิดหน้าต่างได้โดยที่ยุงไม่เข้านี่
ดึง ครับ
นี่มีปิดแสงคือทึบได้เลย
ครับ
นี่อย่างนี้นี่เองอันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าครับ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าก็
ก็ใส่เสื้อผ้าได้แขวนได้ด้วย
ใช่ครับแขวนเสื้อผ้าแล้วก็เก็บชุดชั้นนงชั้นในครับ
อันนี้
ถัดมาเป็นตู้เย็นครับ
ตู้เย็น
ครับดึงออกมาได้เลยครับ
อุ้ยอันนี้ต้องบอกว่า มันไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะนี่ใส่น้ำได้เต็มเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีช่องแช่แข็งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านบนจะเป็นช่องแช่แข็ง
เอ้ยโห นี่ใส่ไม่คือบางคนเคยเห็นแบบ
ครับ
เคยเห็นของต่างประเทศบางรุ่นนะเขาจะใส่ตู้เล็ก
ครับ ครับ <laughs> อันนี้เราใส่ให้ถ้าเกิดว่ารุ่นที่มันมีพื้นที่เยอะเราก็จะใส่ให้แบบ
ตู้จิ๋วนี่ใส่ตู้เต็ม นี่
เยอะ
ไมโคร
ตัวนี้เปิดได้สองด้านด้วยนะครับเปิดทางนี้ก็ได้
เวฟ
ครับ <laughs> ของฉันครับครับ
โอ้โห option ครบ แอร์นี่
มีแอร์
แอร์ Haier เลยนะครับอันนี้
ใช่ครับ
กี่ BTU นะครับ
ตัวนี้จะเป็นแอร์ 24 โวลต์ 7,000 BTU
7,000 BTU
ประมาณ 7,000 BTU
พอไหมสำหรับรถไซส์นี้
พอนะครับเพราะว่าตัวห้องเราเนี่ยคือมันเป็นบุโฟมรอบเลยทั้ง
พอครับ พื้นที่มัน กันร้อน
กันร้อนอย่างข้างบนเนี่ยคือหนา2นิ้วเลย
เพราะนั้นก็เย็นพออันนี้ก็คือชุด control
ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับชุด control
ของระบบไฟ
ใช่ครับเป็นเปิดปิดไฟพวกนี้ครับไฟข้างในตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ตัวนี้ก็
นะครับ
dimmer เราก็ปรับ
โอ้นี่
แสงสว่างได้ปรับความสว่างได้หรือจะหรี่แค่นี้ก็ได้นะครับ
ลูกเล่นก็ถ้าเกิดว่าไปกับแฟนสองคนก็อยากปรับบรรยากาศ
กับสลัวสลัวหน่อย
ได้เลย <laughs> แล้วก็ปิดส่วนตัวได้ด้วย
<laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกัน
ปิดส่วนตัวได้ด้วยแล้วตรงนี้
<laughs> ครับ
นี่ขออนุญาตขอเดินอันนี้อ่าง
ครับ ได้ครับ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน
นี่ มีกงมีก๊อกอันนี้ต้องดึงขึ้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ
เอายกขึ้นอย่างนี้
ตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นน้ำอุ่นเนี่ยเปิดเป็นน้ำเย็นก็ได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นได้ครับอันนี้ไม่ได้เปิดปั๊มน้ำไว้ <laughs> ใช่น้ำอุ่นน้ำเย็นได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นได้ด้วย ลำนี้เป็นเตา induction นะ
เตา induction
คือจริงๆลำพังแค่การเป็น ซิงค์น้ำก็ยากแล้วในรถแบบนี้นี่น้ำอุ่น
ครับ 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 <laughs> ครับ
น้ำเย็นได้ด้วยแล้วก็มีตู้เก็บของ แล้วตรงนี้โต๊ะกินข้าวนั่งได้4 คน
ตรงนี้โต๊ะกินข้าวใช่เราก็ ปรับเป็นที่นอนได้อีก
ได้อีก
หนึ่งที่ใช่ใช่ครับ
โอ้ แสดงว่าถ้าเกิดจะปรับเป็นที่นอนก็คือ หดมันลง
จะมี ใช่ครับต้องกดตัวนี้ลงแล้วก็
แล้วก็เอาที่นอนวาง
ใช่ใช่
เอาเบาะวางซะ
ใช่ใช่
จบนอนตรงนี้ได้อีกคนหนึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะผมว่า
ใช่ครับตรงนี้กว้าง180ครับ
น่ะพอดีเลยผมสูง 180ครับ
ก็นอนได้
หัวชนพอดี
<laughs> ครับ ครับ หรือว่าเราเวลาเรานอนเราอาจจะทะแยงนิดนึงครับใช่ใช่
นี่สบาย นิดนึงเด็กว่าง่ายเด็กนอนนี่ถ้าเกิดใครเป็นครอบครัวสัก4คนนะผมว่าก็ยังไปได้เนี่ยพ่อแม่นอนนู่นไปเด็กๆนอนนี่
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตื่นมากินข้าวล้างจานนะแล้วก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูห้องอาบน้ำครับ
น้ำจะเป็นฝั่งนี้ครับ
โอ้โห
ก็จะมีฝักบัวแล้วก็จะมีปรับร้อนปรับเย็นได้ครับ <laughs> พอดี
เอ้ย มันได้ ก็คือ
<laughs> อาจจะสูง
มันจะกว้างมากก็ไม่ได้หรอกที่มันมีเท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เราต้องแบ่ง
ถ้าเราเป็นคนสูงแบบนี้เราก็ย่อหน่อยแล้วกัน
ครับ ใช่ต้องจัดสรรพื้นที่หน่อยหนึ่ง
นี่มี ฝักบัว
ครับฝักบัว
เฮ้ยโห
ครับ
มีฝักบัวนะครับ
ครับ
มีอ่างล้างมืออยู่นี่นี่
ครับ
มี ชักโครกด้วย
ส้วมชักโครก
นี่ครับ มีม่านด้วย
มาอาบน้ำนะครับกันเพราะว่าประตูอย่างรถบ้านเราเนี่ยเราไม่สามารถแบบทำผลักเข้าไปข้างในได้เพราะว่าพื้นที่ไม่พอเราต้องเปิดออกนอกพอเปิดออกนอกมันก็จะมีช่องตรงนี้
นี่ กันน้ำ มันก็จะอาจจะมีน้ำ
ใช้วิธีรูดม่าน
ออกงั้นปิดม่านซะ
ใช่ต้องใช้วิธีปิดม่าน
เมื่อกี้เราดูภายในไปแล้ว
ครับผม
ทีนี้เรามาภายนอกกันบ้างดีกว่า
ครับผม
คือต้องบอกว่า ตู้เนี่ยมันไม่ใช่ตู้เปล่าๆใช่ไหมพี่ข้างนอกเรามีของ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างมีข้างนอก
ครับคือบางคนเนี่ยลูกค้าบางคนบอกเอ๊ะทำไมมันแพงเพราะว่าหนึ่งแหละมันไม่ใช่ขนาดเล็กคือหนึ่งอ่ะมันมีของแบบให้คุณแบบครบเลยไม่ว่าคุณจะไปตั้งแคมป์หนึ่งละ
ไฟ
awning
อ๋อมีออนนิ่งด้วย
อ่ะ awning แบบ กันสาดแบบ
กันสาด
นั่งแบบข้างนอกรถ
ครับ
บ้านเรากับเมืองนอกอ่ะเวลาแคมป์จะค่อนข้างต่างกันคือบ้านเราอากาศค่อนข้างร้อนคราวนี้ส่วนมากเราจะเน้นนั่งนอกรถเราก็ต้องมีกันสาด
มีบังแดดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับกันสาดก็จะเป็นแบบมือหมุนปั่นออกมาได้เลยยืดออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะไซส์มาตรฐานก็3คูณ2.5 เมตร
โอ้โหนี่ใหญ่แล้วครับ <laughs> โอ้โหใหญ่เลย
ใหญ่เลยใช้คือใช้งานได้จริงเลยครับ
แล้วก็มีไฟ
มีไฟจุดต่อไฟชาร์จเข้าไปในรถครับจุดต่อน้ำ ซึ่งในรถเราก็จะมีถังน้ำเก็บน้ำอยู่120 ลิตรแล้วก็ต้องเติมน้ำเข้าไปเก็บในรถนะครับพอเข้าไปเก็บในรถปุ๊บเวลาเราจะใช้งานนอกรถอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราแคมปิ้งอยู่ข้างนอกล้างถ้วยล้างจานอะไร
120ลิตร ล้างมือล้างตัวไปเล่นน้ำมา
ก็มีจุด ใช่ครับก็มีจุดต่อน้ำออกไปใช้งานนอกรถอีกมีไฟอีก <laughs> เวลานั่งข้างนอกเตาซุกี้เอ่ยพัดลมเอ่ย เครื่องเสียงเอ่ยอะไร <laughs> ชาร์จโทรศัพท์ใช่ก็ต้องมีไฟออกไปใช้ข้างนอก
พั ดลม ครับ
ด้วยครับ
มีสปอตไลท์ผมมีสปอตไลท์ด้วย
มีไฟส่อง awning มีไฟส่องกลางคืนด้านหลัง ครับ
นี่คือภายนอก
ประมาณนี้ใช่แล้วก็มีช่องเก็บของอะไร
ภายนอกนี้ แล้วถ้าอย่างถ้าเกิดเราอยากพกจักรยานนะพี่ เอาจักรยานไปเที่ยวด้วย
พกจักรยาน ก็ต้องทำ rack ทำ bike rack ใส่ bike rack ข้างหลังเพื่อที่จะเอาตัวจักรยานขึ้นรถไปได้
อันนี้คือพี่ต้อมทำแหลก
ครับ ต้องสั่งเพิ่มเติม
หรือว่าจะให้ลูกค้าสั่งมา
ลูกค้าต้องสั่งเป็นเพิ่มเติมแต่อย่างที่พูดมาที่แรกก็คือตัวนั้นเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยมีให้ครบเลยแต่อย่าง
อืม
rack หรือกล่องเก็บของตัวนี้ผมจะทำเป็น option เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนบอกอยากได้ของเก็บของนะให้เก็บของได้ไปเยอะๆหน่อยบางคนแบบ
อืม
เฮ้ยไม่จำเป็นอยากได้เป็นจักรยานซึ่งพื้นที่มันมีจำกัด มันต้องเลือกแหละไม่ว่าจะเป็น rack จักรยานช่องเก็บของหรือบันไดขึ้นหลังรถอะไรพวกนี้หรือเป็น
เอามอเตอร์ไซค์ไปได้ไหมพี่
คือรถพวกนี้ เวลาเราทำเนี่ยเราทำให้มัน น้ำหนักค่อนข้างเบา
อ่า
คราวนี้พอน้ำหนักค่อนข้างเบาความแข็งแรงมันก็จะ
มันก็จะลดทอนลงไป
ใช่ใช่ครับถามว่าทำให้แบบแข็งแรงได้ไหมเนี่ย
เพราะ ก็ได้แต่น้ำหนักเพิ่ม
ทำได้เลยแต่น้ำหนักมันจะเพิ่มมันจะ
แสดงว่าแนะนำจักรยาน
เป็นอุปสรรคในการเดินทาง
อย่างเรื่องของทิ้งอ่ะของเสีย
ของเสียเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะมีอยู่2อย่างก็คือมี น้ำเสียกับของเสียน้ำเสียก็คือ
ครับ
น้ำแปรงฟันล้างหน้า
อาบน้ำ
อาบน้ำล้างจานอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเป็น
อ่า
grey tank ก็ดึงทิ้งได้เลย
อืม
ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว ของเสียจะเป็น จากสุขภัณฑ์เนาะมีตัวเก็บแล้วก็ดึงออกไปทิ้ง
อ๋อเป็นกล่อง
ครับ เป็นคาสเซ็ตดึงออกไปทิ้งใช่ครับ
เป็นแคสเซ็ตใช่ไหม ดึงไปทิ้งเอา อย่างนี้นี่เอง
ตัวนี้เราก็จะเติม เคมีเข้าไปเพื่อที่จะดับกลิ่นมันซะ
ดับกลิ่น
ดับกลิ่นเนี่ยเปลี่ยนสีมันซะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครามน้ำทะเลอะไรให้มันแบบดูดีขึ้นหน่อยนึง
อ่า <laughs> จบไป
จบไปครับเรื่องนี้จะได้แบบ
โอเคประมาณนี้นี่คือ option ของตู้แคมป์
ใช่ใช่ใช่
ผมอยากรู้ว่า Sure Camper มันเกิดขึ้นได้ไงครับ
ช่วงประมาณสัก3 ปีที่แล้ว
ครับ
มันเกิดโรคระบาดโควิด -19 ใช่ใช่ช่วงนั้นก็
โควิด
โรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดกันหมดเลยคราวนี้คนที่จะเที่ยวเนี่ยก็คือนิยมมองหารถบ้านกัน
อืม
ผมเองเป็นคนหนึ่งที่แบบ คือถามว่าเรามีตังค์ไหมเราก็ไม่มีตังค์หรอกแต่ว่าคือเราอยากเที่ยวเพราะว่าเราชอบเที่ยวแนวนี้อยู่แล้วปกติก็กางเต็นท์เดี๋ยวนี้เรามีลูก เล็กอะไรเราก็มองหาแบบให้มันความสะดวกขึ้นมานิดหน่อยนึง
แล้วตอนนั้นเนี่ย
ก็เลยไปมองหารถบ้าน
หารถบ้าน
แต่เชื่อไหมครับว่ารถบ้านน่ะบ้านเรามันราคามันสูงมาก3 ล้าน
2 ล้าน 3 ล้านที่เป็น
2 ล้าน 3 ล้านใช่
complete ใช่ไหม
ใช่ใช่ complete แบบ
คือทำทั้งคันออกมาจากโรงงาน
ใช่คือที่มันแพงหนึ่งก็คือหนึ่งอะด้วยเรื่องของภาษีด้วยเรื่องของอุปกรณ์ที่มันแพงอยู่แล้วแล้วก็รถเนี่ยมันก็ต้องไปซื้อใหม่เลย คือแบบนั้นก็คือแต่อย่างเงี้ยก็คือเราก็เลยมองว่ารถกระบะเรามีอยู่แล้วเราไปดูแบบเมืองนอกเขาทำแบบ
อืม
truck camper แบบถอดเข้าถอดออกได้นะอะไรซึ่ง
เมืองนอกเขามีมาก่อน
มีมาก่อนมีมาหลายปีแล้วครับแล้วก็บ้านเรามันยังไม่มีคนทำช่วงนั้นว่างก็เลยลองทำกันดูไหม
ครับ อ่า
ก็เลยเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ซ่อมรถหัวลากนั่นแหละ เอาเหล็กมาจับเชื่อมเชื่อมเชื่อมเป็นโครงขึ้นมา
อ๋ออาชีพเดิมคือ อาชีพเดิมอยู่ในวงการ transport อยู่แล้ว
เราทำ transport มาประมาณตอนนี้ทำมาได้12 ปีแล้วครับ
พอทำออกมาแล้ว
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขายได้
ที่มันเป็นจุดสนใจเลยเนี่ยก็คือมันมีตู้สไลด์ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีคนที่ทำตู้สไลด์
ตัวนี้ที่ขยายออกมาเนี่ย
ใช่ที่มันสไลด์ออกมาเพิ่มพื้นที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราถึงไม่ทำตู้สไลด์กันอะไรเงี้ย พอผมได้ทำกันแล้วผมก็เลยนึกอ๋อเลย มันทำยาก <laughs>
มันยากนี่เองเขาถึงไม่ทำกัน
มันทำยากนี่เองเขาถึงไม่ทำผมก็ลองผิดลองถูกแต่ว่าด้วยที่เราได้ทำแล้วมันก็ หาวิธี
อืม
หาข้อมูลแล้วก็ลองผิดลองถูกอยู่พักหนึ่งตู้แรกผมใช้เวลาสร้าง1 ปี <laughs> คือมันนานมากเพราะว่า มัวมาทำตู้สไลด์ด้วย
อย่างเงี้ยมันยากอย่างนี้นี่เองแล้วจุดเปลี่ยนครับจุดเปลี่ยนที่มีลูกค้าเข้ามาสั่งเลย
ครับหลาย ใช่ใช่ครับ มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขา ทำรถบ้านแบบ DIY กัน
ครับ
เราก็เลย คือแอบดูเข้าในกลุ่มนั่นแหละแล้วก็เลยลองโพสต์ดูเล่นๆ ปรากฏว่ามีคนสนใจแล้วก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งพี่อีทช่องออมทราบพาเที่ยวนะครับก็ขอบคุณพี่อีทมากๆนะ
อ่า อ่า
ก็พอพี่อีทมาถ่ายด้วยที่มีคนแบบ follow เขาเยอะพอคลิปมันออกไปเนี่ยมีคนถามว่าทำขายไหมก่อนที่แรก
อ่า
ผมก็คิดอยู่ในใจก็แบบ ถ้าขายได้ก็ดีนะคิดอยู่ในใจประมาณนี้นะก็รับปากไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็ คิดว่า ปีหนึ่งก็คันสองคันพอแบบไม่ได้ว่างอะไรเงี้ยครับปรากฏว่ามีคนสั่งเดือนแรก30 คัน
30 ตู้ <laughs> เป็นไงล่ะทีเดียว
ช่วงนั้นคือ ปวดหัวเลยก็แบบ
อ่า
เราจะทำยังไงโจทย์คือเราจะทำยังไง ให้ ผลิตให้ลูกค้าได้ขนาดนั้นครับก็เริ่มแบบมองหาเครื่องจักรแล้วเป็นเครื่อง
อืม ก็ทำ พัฒนากันต่อไป
ใช่
ลูกค้าที่ซื้อไปเขามีใครซื้อไปทำอะไรกันบ้างไหมคือเขาเอาซื้อไปวางบนกระบะอย่างเดียวไหมหรือว่า เพราะเห็นมันมีขาน่ะมันตั้งได้ใช่ไหมครับ
คือตู้เนี่ยมันอเนกประสงค์คำถามแรกที่ลูกค้าถามมาก็คือตู้เอาไปนะ ถ้าไม่อยู่บนรถมันสามารถ
ใช้ได้ไหม
ขึ้นไปอยู่ได้ไหม
อ่า
ใช่ครับผมก็ตอบไปเลยว่าอยู่ได้คืออยู่ได้คือมันอยู่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็เวลาช่างขึ้นไปทำงานอะไรเงี้ยบางที 4-5 คน 5-6 คน ครับ
อืม
เคยขึ้นไปสูงสุดน่าจะประมาณ7 คนบนขาตั้งอย่างเงี้ย
บนขาตั้ง
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าที่แปลกที่สุดที่ซื้อไปครับ
ลูกค้าเราจะมีหลายกลุ่มกลุ่มแรกเราก็คือ
เที่ยว
หลักๆเลยก็คือเที่ยวอันนี้คือทำออกมาเพื่อเที่ยวเลยกลุ่มที่สองบางคนก็เป็นแบบไปเป็นออฟฟิศ
อ่า เป็นแคมป์คนงาน
เป็นแคมป์คนงานอย่างสมมติทำธุรกิจก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของธุรกิจซื้อไปแล้วไปตั้งหน้าไซต์
ใช่ใช่ใช่ไปตั้งหน้าไซต์เป็นออฟฟิศได้ด้วยไม่อยากไปใช้ห้องน้ำห้องท่ารวมกับคนงาน
อ่า แล้วราคามันมีกี่แบบนะครับตู้
ราคาของเรา ตู้เราจะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับจะมีรถแคป
4รุ่นนะครับ
รถตอนเดียวรถ 4 ประตู
รถแคบ ตอนเดียว 4ประตู
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์พิเศษก็คือ
ไซส์ยาวหน่อย
ไซส์ยาวหน่อยเอา 4 ประตูไปยืดให้ท้ายมันเท่าตอนเดียว ครับก็เลยชื่อรุ่นว่ารุ่นซูเปอร์
รุ่นซูเปอร์นะครับราคาเริ่มเท่าไหร่พี่
ใช่ครับซูเปอร์ ถ้าเป็น 4 ประตูแบบเดิมๆเลยนะครับแบบ มี option ให้ครบพื้นฐานเลยอย่างที่นำชมอย่างเงี้ยก็คือ
พื้นฐาน
มีอุปกรณ์ครบอย่างนี้เลยเพียงแต่ระบบอาจจะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า
เช่นขา
จะเป็นขาตั้งใช่ขาตั้ง manual ตู้สไลด์เป็นแบบ
ตั้งต้องใช้มือ
manual ดึงเอานะอะไรเงี้ย ครับบางคนก็บอกไปแคมป์ก็ต้องลำบากหน่อยนึงออกกำลังกายนิดนึงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวโดนภรรยาบ่นนะครับภรรยาบางคนไม่ชอบลำบาก
ใช่ <laughs> แต่ถ้าอยากได้แบบสบายขึ้นมาหน่อยก็เติมของเติม option ใช่ครับมีให้เติมได้ไม่อั้นเลย
เติมของหน่อย แล้วตู้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ <coughs> เริ่มต้นจะอยู่ 635,000 บาท
แล้วถ้าเติม option
ตัว ตู้สไลด์ไฟฟ้าก็ 20,000 บาทนะครับขาตั้งไฟฟ้าอย่างนี้ก็
20,000 บาท
42,000 บาท อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงล่างถุงลม
ช่วงล่างถุงลมก็มีทั้งแบบ เติมลม แบบเติมลมเหมือนเติมลมยางรถยนต์เลยตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 12,000 13,000 แล้วใช่ครับแล้วแต่รุ่นรถถ้าเป็นปั๊มลมแบบกดปื๊ดขึ้นเลยก็อยู่ประมาณ
10,000 กว่าบาท ถ้ามีปั๊มแบบนี้ครับ
20,000 บาท
20,000 บาท
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งผมว่าซื้อตู้ราคา 600,000 กว่าบาทแล้วเติม option อีกหน่อยแล้วกันจะไม่ต้องเหนื่อย
ใช่ครับเพื่อความสะดวกสบาย
จะไม่ต้องเหนื่อย
ครับ บางคนแบบ ประหยัดนิดๆหน่อยพอไปใช้งานจริงปุ๊บ
บ่น <laughs> โดนภรรยาบ่นเรื่องใหญ่แล้วครับ
<laughs> อยาก ครับอยากได้แบบสบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเติมอีกนิดนึงเพื่อความสะดวกสบายของเราเลยครับเจ็บแต่จบ
นิดนึง แสดงว่าราคาจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับ
ทีเดียวเลย กับ
option ที่เติม
option ที่เราใส่เข้าไปหรือว่าลูกค้าบางทีงบยังไม่เยอะก็ซื้อตู้พื้นฐานไปก่อนแล้วก็เลือกอัปเกรดทีหลังแบบนี้ก็ได้หรือเป็นรถธรรมดารถเดิมๆมาเลยแต่รถเนี่ย
อย่างนี้นี่ ก็ได้ ลบเดินก็ได้
<coughs> เวลามาก็คือ ต้องไม่มี rack หลังคาไม่มีคอกไม่มีอะไรคือหลังกระบะต้องโล่งหน่อย
เอาพวก roll bar sport bar ออก
นึง ใช่ใช่อันนั้นต้องถอดออกเคลียร์เพื่อที่จะพร้อมที่จะใส่ตู้หรือบางคนแบบ
อย่างนั้นนั่นเองนะครับ
ไม่สะดวกนะถอดไม่ได้ก็มาเดี๋ยวเรารับจบให้
นี่คือความน่าสนใจของ Sure Camper คุยพี่ต้อมดูครับพี่ต้อมคุยง่ายน่ารักนะครับอยากได้แบบไหน
ได้ครับ
บอก
ได้ครับผม
สะดวกยังไงมา60 วันเสร็จ
ครับ ครับ ใช่ครับเอาตังมาแล้วก็เอารถกลับไป <laughs> อยากได้แบบไหนบอกได้หมด
fitting กี่วันพี่
fitting แค่ไม่เกิน3 วัน
ไม่เกิน3วัน
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเอารถมาตู้ขึ้นเดี๋ยวพี่ต้อมสอนวิธีการถอดใส่จบวิ่งได้เลยเที่ยวได้เลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นี่ประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับที่เราพามาดูเป็นตู้แคมป์นี่ตู้แคมป์อย่างนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Autoinfo Online ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ